น้อง
เฮีย
ไปไหนมา
เอออ๋อไปร้านหน้าปากซอยมา
ไปทำอะไรหน้าปากซอย หรือว่าไปแอบซื้อของเล่นมาหรอ
ฮะ ของเล่นแหละ เปล่าน้องแค่ไปขี่แล้วเดียวเล่นเอง
ฮันแน่รู้น่ะแอบซื้ออะไรมาเล่นน่ะเฮ้ยยังไม่ว่าหรอกอย่าไปเล่นเกมต่อดีกว่า
เฮ้ยรู้อีกว่าแอบไปซื้อของเล่นเฮียนี่รู้ทันตลอด
<sighs> โล่ง น้องไปไหนมา สงสัยออกไปเล่นข้างนอกมามั้ง นั่งกินต่อดีกว่า
โอ้สวยดีแฮะ
น้องเข้าไปทำอะไร
โอ้ แจ๋ว อย่างสวยอ่ะ โอ้ เหมือนดาบของโซโลเลยอ่ะ
เฮ้ย น้องแอบซื้อมีดมาเล่นเหรอ ไม่รู้หรอว่ามันอันตรายอ่ะ ได้ไงอ่ะ
ไหนเอาไปเทียบดูสิ โอ้ ของน้องน่ารักกว่าเยอะ
น้องแอบไปซื้อมีดมาเล่นเหรอ
อ๋อ ใช่
ซื้อมาได้ยังไงมันอันตรายรู้หรือเปล่า
ฮะ อันตราย มันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น
น้องไม่รู้หรอเป็นเด็กเป็นเล็กเขาไม่ให้เล่นมีด
น้องรู้แล้วว่าเด็กอะห้ามเล่นมีด แต่เนี่ยมันไม่อันตรายเท่ามีด
เอาเจ๊พูดแล้วยังจะมาเถียงเจ๊อีกก็เห็นชัดๆว่ามันเป็นมีด
น้องไม่ได้เถียง ก็มันเป็นของเด็กเล่นน่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลยแอบไปซื้ออะไรทำไมไม่ปรึกษาเดี๋ยวจะบอกแม่ว่าแอบไปซื้อมีดมา
โหเจ๊แค่นี้ต้องบอกแม่ด้วย น้องก็แค่อยากมีดาบเหมือนเฮียกับพี่ชิวบ้างอะ
ก็เด็กไม่ควรเล่นไงไม่ต้องมาเถียงหรอก
น้องไม่ได้เถียงซะหน่อย น้องอะไม่คุยกับเจ๊แล้วว่าน้องอยู่ได้
ทำมาเป็นงอนผิดแล้วยังไม่รู้ตัวอีกซื้ออะไรมาเล่นไม่รู้เรื่องเดี๋ยวต้องไปบอกแม่แล้ว
มาเย็บเย็บหลบหน่อยหลบซ้ายต่อยขวา เย็บหนึ่งทีเย็บเย็บเย็บ
เอาชิต้าแม่อยู่ไหนอะ
โอ้ยอยู่หลังบ้านมั้งอัปเปอร์คัตหนึ่งทีหลบหลบหลบบล็อกบล็อกต่อยต่อยต่อย
นี่เลิกเล่นเลย
เอ้า ไม่อ่ะ
รู้หรือเปล่าว่าน้องแอบซื้อมีดมาเล่นน่ะ
ไม่รู้อ่ะแล้วไม่อ่ะ
โหเป็นพี่ภาษาอะไรเนี่ยไม่หัดดูน้องซะบ้างก็น้องเล่นมีดอะไม่อันตรายหรือไง
เออใช่ น้องเล่นมีดอันตราย แล้วไงอ่ะ
โอ้ยก็เป็นพี่ไงต้องห้ามน้องอะเข้าใจปะน้องไปแอบซื้อดาบมาดาบจิ๋วที่ร้านหน้าปากซอยอะ
อ๋อถึงว่าทำไมเมื่อกี้ทำตัวลับๆล่อ
เอาเห็นแล้วทำไมไม่ห้ามน้องอะ
ๆน้องอ่ะเห็นแต่ไม่เห็นว่าน้องอ่ะซื้ออะไรมา
เฮ้ยนู่นไปดูน้องดิโดนเจว่างอนขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าเลยไปดูน้องเร็วเดี๋ยวน้องเล่นแล้วมันอันตรายเดี๋ยวเจ๊ไปหาแม่ก่อน
อ่าเดี๋ยวไปดูให้
อะไรของเจ๊เนี่ย มาถึงก็บ่นเอาบ่นเอา บอกแล้วว่ามันคือของเล่น ไม่อันตราย แถมยังจะไปฟ้องแม่อีก
อ้าว อยู่นี่นี่เอง เอ๊ะ ได้ข่าวว่า มีคนมาแอบงอนเหรอ
งอนอะไร
ก็เจ๊อะบอกว่าน้องอะมันนั่งแอบงอนอยู่ข้างบนแล้วน้องอะรู้หรือเปล่าเป็นเด็กเป็นเล็กอะห้ามเล่นมีดดาบนะ
น้องรู้น่ะ แต่เนี่ยมันเป็นของเล่นเฮียก็รู้นี่ว่ามันไม่คมเห็นไหม
ฮะ อ๋อ มันเป็นดาบของเล่น ไม่แหลม ไม่คมนี่นา โหเจ๊ ตื่นตูมไม่ได้
ก็ใช่ดิน้องก็บอกเจ๊ไปแล้ว แต่เจ๊ก็บ่นเอาบ่นเอา แถมยังจะไปฟ้องแม่อีกน้องเบื่อเจ๊อะก็เลยเดินขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ เจ๊ขี้บ่น โถน้อง เจ๊เขาอะก็เป็นห่วงน้องนั่นแหละก็น้องอะเล่นซื้อมีดมาซะขนาดนี้ เป็นใครอะใครเขาก็ตกใจนั่นแหละ เจ๊เขาอะที่เขาบ่นอะเพราะเป็นห่วงกลัวมันมีอันตรายอะไรกับน้องอะ
แม่มานี่เลย ลูกชายคนเล็กแม่ แอบซื้อมีดดาบมาเล่น พอหนูเตือนก็งอนขึ้นไปข้างบน
มีดดาบอะไร
ก็มีดาบอันเล็กๆอะแม่ หนูบอกว่ามันอันตรายเด็กไม่ควรเล่น น้องก็งอนตุ๊บป่องขึ้นไปข้างบนอะหนูให้ชิต้าไปตามแล้ว
เอ้า แล้วน้องไปซื้อมาได้ไง
สงสัยแอบไปซื้อมา แม่ไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูพูดอะน้องก็ไม่ค่อยฟังหนูหรอก
อ่ะ ไปไปพาแม่ไปดูดิ ไป
ไปเลยแม่
น้องก็ไม่น่างอนเจ๊อะน้องก็รู้นะว่าเจ๊อะเป็นห่วงน้อง
เอ้า ก็เจ๊ไม่ฟังเหตุผล
นี่เลยแม่จัดการเลย
นี่ซีซ่า เห็นเจ๊บอกว่าไปซื้อมีดดาบอะไรมาเล่น
นี่แม่ชิต้าถืออยู่อะ
เฮียช่วยน้องพูดหน่อยดิ
ได้เลย น้องรู้ไหมซื้อดาบมาเนี่ยมันอันตรายมันสมควรซื้อมาไหม
เฮียไม่ใช่แบบนี้ดิ
อ๋อ ไม่หยอกเล่น เจ๊ไอ้ดาบเล่มเนี่ยมันเป็นดาบของเด็กเล่นมันไม่แหลมมันไม่คมเจ๊อะตื่นตูมไปได้
ฮะ อะไรนะ ดาบของเล่น รู้แล้วว่าเป็นดาบของเล่น แต่ว่ามันไม่แหลมไม่คมหรอ
เนี่ยมันไม่แหลมมันไม่คมหรอกดูดิมันก็เหมือนไอ้ดาบโซโลอะที่มันเอามาตั้งโชว์อะ
ใช่ น้องก็บอกแล้ว
อ้าว ไหนบอกว่ามันอันตรายไงน้ำขิง
เอาก็หนูไม่รู้อ่ะ หนูเห็นมันเป็นมีดอันเล็กๆหนูก็นึกว่ามันจะคม ก็กลัวมันบาดน้องอ่ะ คิดว่ามันอันตรายเฮ้ยหนูเป็นห่วงน้องอ่ะ
น้องก็บอกเจ๊แล้ว เจ๊ก็เอาแต่บ่นอยู่นั่นแหละ
เอาก็เจ๊เป็นห่วงน้องไง
อืม แล้วทำไมไม่ดูให้ดีก่อน
ก็หนูไม่รู้ว่าแม่
และซีซ่าก็อีกคนหนึ่ง ก่อนที่จะซื้ออะไรพวกเนี้ยมาเล่นอ่ะ ต้องถามแม่หรือถามพวกพี่ๆกับเจ๊ก่อนว่ามันซื้อแล้วมันเล่นได้ไหม เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ทีหลังอ่ะก็ถามเฮียก่อนดิจะได้ไม่เป็นเรื่องนี้อีก
ก็เจ๊แค่เป็นห่วงน้องเฉยๆ ขอโทษนะ แล้วหายงอนเจ๊ยัง
ยังงอนนาน
โอ้ก็เจ๊ขอโทษแล้วไง เจ๊เป็นห่วงอ่ะ ดีกัน
ยังไม่อยากดีด้วย
ไม่ดีจริงอ่ะ
เปล่าแค่แกล้งเฉยๆ
อ๋อ
โห
หาวิธีเอาเองแล้วกัน แม่ไปแล้ว
ทุกคนคะ ช่วยคอมเมนต์บอกวิธีทำให้น้องหายงอนให้หน่อยค่ะ คอมเมนต์กันมาเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำขิงขอตัวไปงอน้องก่อนนะคะ บ๊ายบาย น้องดีกันนะ ดีกัน น้องดีกันเร็ว เอาน้องดีกันดีกันเจ๊ขอโทษนะ ดีกันดีกัน หายงอนหายงอน